สุกแล้วจ้า หมกหัวปลี ใส่สามชั้น ดูท่าทางน่าจะอร่อยไปชิมกันเลย ชิมกันเลยพี่น้องอุ่น สู้ๆไว้ค่านี่ละจ้า ชิมกันเลยจ้า ซุ่มที่เหลือกะ ตั้งโซ่ไฟไว้นี่ละจ้า มาพี่น้องมากิน หมกหัวปลี ยายเบิ่งกล้องหลังเลยยายจะ เห็นบ่นี่เห็นยายบ่บุนี่ ข้าวเต็มกล่องผู้ลู่จ้ะ เราก็จะมาชิมหมกร้อนๆกันเลย ชิมกันเลยจ้า
ข้อยบ่ได้อยากปานนั้นเดะบักมี่
นั่น
ของเก่า มันบ่สูนกัน ฟังบ่รู้เรื่องดอก
ต้องปล่อยเพิ่นแห้งก่อนนี่จักหน่อยแต่ยายสิเอามาซิมก่อน
สูนกัน
ปาดพอดีปั๊บเลย มาสร้างแซ่บแต่หั้นนี่ นี่จ้านี่จ้าแขนจดกอดเลยจ้าหมกนี่สุดท้ายหมูกันเลย มีน้ำเพราะว่าเอาน้ำจากถ้วยเทใส่ ซิมเลยพี่น้อง กินกันเลย แค้นจดกอดจ้าเห็นไหม นี่สามชั้นก็สิเป็น ชิ้นอยู่ เปื่อยอยู่แต่เขาบ่เละจ้ะ โอ้ย กินกันเลยโอ้ยเคี่ยไปเคี่ยมาอยู่พี่น้องมือคุยเลยจ้า อุ้ยคำเขากันใหญ่ ใส่ซอสแล้วพี่น้อง นี่ เปื่อยแล้ว แซ่บแซ่บ มีตัวแนวแซ่บๆไปยาย มาได้พี่น้องแล้ว จักได้นั่งเที่ยงหรือบ่เที่ยง มือโลดล่ะพี่น้องจ๋า ตาซุ่มที่ยายากอ่ะ หนึ่งข้าวให้กัน ให้เพิ่นเปื่อยคักๆแต่นี่ยายหิว เอ้า แขกบ่ได้รับเชิญมาจะใส่นี่เริ่มฮ้อนนี่แล้วบ่ แป๊บๆแป๊บๆมาแล้ว แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บ คือสิซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ้า หมกปีใส่ หมูสามชั้น ใส่ไก่ไปหน่อยนึง คือจิบ่ทะเลาะกันหรอกที่หมูกับไก่จ้า <laughs> นี่ ซ้ำนี่ล่ะจ้า